Preview OMEN Max สิบหก ดูกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ของแถม ที่มากับเครื่องเป็นยังไง วันนี้เรามีแขกรับเชิญคือมาริโอนะครับมาอยู่เชียร์ให้กำลังใจเรา วันนี้เราอยู่กันที่ เอช พี Shop นะครับที่เดอะมอลล์บางกะปิ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแกะเลย ระหว่างแกะเดี๋ยวผมจะพูดสเปคไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตัวนี้ณตอนนี้เราออกมา สาม รุ่นนะครับ ก็จะเป็น สอง รุ่นที่สเปคเหมือนกันคือ Core Ultra เก้า Gen สองร้อย การ์ดจอ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti กับการ์ดจอ ห้าศูนย์แปดศูนย์ แรม สามสิบสอง กิก เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะครับ รุ่นที่ สาม คือ Core Ultra เก้า เหมือนกันแต่เป็น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ราคายังไม่ออกตัวนั้นยังใหม่กิ๊กอยู่แต่ว่าหน้าตาเหมือนกัน จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือดีไซน์ที่สวยงามมินิมอลเนอะแล้วก็ประกันประกันเนี่ยเขามีประกัน on-site service สาม ปีซ่อมถึงบ้าน ประกันอุบัติเหตุ หนึ่ง ปี รวมถึงประกันทำความสะอาดเครื่อง คือเรียกคนมาทำความสะอาดเครื่องที่บ้านได้เลย ปีละหนึ่งครั้ง เรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตายังไง ก่อนที่จะดูเครื่องโน้ตบุ๊กดูของแถมกระเป๋า ถ้าเป็นช่วง pre-order เขาจะมีของแถมเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวไปลองดูได้ กระเป๋าเนี่ยเป็นกระเป๋า HyperX นะ นี่ กระเป๋า HyperX แบบสวยเลย โดยที่รุ่นนี้ก็ถือด้านข้างได้ ถือด้านข้างได้ ถือด้านบนได้ แล้วก็ถือด้านนี้ได้ด้วย มีช่องข้างใน ช่องแรกจะเป็นช่องเก็บแบบของแบนๆ แล้วก็ ช่องข้างในที่เป็นช่องใหญ่อีกอันหนึ่ง นี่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 โอเค ก็เปิดแบบนี้ได้ สวยงาม เร็วๆมาต่อที่ตัวเครื่อง ตัวเครื่องนะครับ เบื้องต้นแกะกล่องมาเนี่ย ผมแอบแกะไปละ ไม่มีอะไรเลย มีเครื่องอะแดปเตอร์แล้วก็คู่มือ นี่ นี่เครื่องของเราอ่ะก่อนไปดูเครื่อง นี่ครับ ก็จะเป็น อ่ะ ยืน นี่กล่องคู่มือ อะแดปเตอร์ที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นิดหน่อย ประมาณนี้ แต่ว่าไฟแรงเล่นเกมฉ่ำ แล้วก็เป็นสายไฟธรรมดา ก็ในกล่องจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ แต่มันมีของแถม เป็นกระเป๋านี่แหละนอกกล่อง ตัวเครื่อง ก็จะเป็นสไตล์ Omen เหมือนเดิมนะเป็นมินิมอลเรียบๆ นี่ ประมาณนี้หน้าตา แต่ว่าจุดเด่นของเครื่องรอบนี้เนี่ยก็คือคีย์บอร์ดเขาจะไฟจะเป็น อาร์ จี บี แบบแยกปุ่ม แล้วก็ที่มาใหม่ก็คือนี่ จะมี light light bar ตรงนี้ด้วย นี่หน้าจอประมาณนี้ ใครอยากดูสินค้าเพิ่มเติมก็มาได้ที่ เอช พี Shop เดอะมอลล์บางกะปิหรือว่า Speed ทุกสาขานะครับ อยากซื้อก็ทักเพจได้หรือว่ากดในเว็บ speedcom dot co dot th ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปเราจนจบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ทาง Speedcom ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปของเรานะครับ ขอบคุณครับ